คืนแรกของแก้มเริ่มต้นด้วยความเงียบที่ผิดปกติ เธอนอนนิ่งในความมืด แสงจากโทรศัพท์คือสิ่งเดียวที่ปลอบใจได้ เสียงแกร๊กแกร๊ก เบาๆดังก้องขึ้นจากห้องน้ำที่มืดสนิท แก้มหันหน้าเข้าผนังแล้วกระซิบกับตัวเอง แค่ลม แต่สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นลมกลับเริ่มหัวเราะเบาๆเหมือนเด็ก ในกระจกเธอเห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่หลังตัวเอง เธอหันหลังกลับไปทันที แต่มุมห้องนั้นกลับว่างเปล่า เธอค่อยๆเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า มือสั่นเทา ข้างในไม่มีอะไรเลย แต่เสียงกระซิบยังไม่หยุด ใต้เตียงมีเส้นผมสีดำโผล่มาแค่ปลายเดียว เธอหยิบมือถือขึ้นดู เวลา 2:03 น.เสียงลากของหนักจากนอกห้องดังเข้ามาเรื่อยๆ แก้มเดินไปที่ช่องมองประตูด้วยใจที่เต้นแรง เธอเห็นเงาไวๆผ่านไปเร็วเกินจะจับตาได้ เธอถอยหลังทรุดตัวลง มือสั่นไม่กล้าขยับ ประตูเปิดเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอก ในกระจกฝ้ายยืนอยู่ข้างหลังเธอเงียบๆ เธอกดสวิตช์ไฟ แต่ไฟไม่ทำงาน ที่สวิตช์ไฟสะท้อนใบหน้าของใครอีกคน เธอขดตัวในมุมห้อง ร้องไห้อย่างคนไร้ทางหนี เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งชัดขึ้นกว่าเดิมกระจกในห้องกลายเป็นสีดำสนิท ไม่มีเงาใดสะท้อนกลับมา ใบหน้าหนึ่งแนบติดอยู่หลังกระจก หายใจใส่ฝ้า เสียงกรีดดังก้อง ทุกอย่างหมุนวน ทุกอย่างเริ่มบิดเบี้ยว อย่ากล้าเปิดมัน